สวัสดีครับไปลงทางอยู่ถึงทางด่วนเราจาภาษาชาวบ้านผมเดินทางมาศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณหลายๆในความเป็นห่วงที่ท่านกำลัง บอกทางไปคุณไปพี่การปรากฏว่าผมมาถึงแล้ว มาถึงศูนย์ดำรงธรรมศูนย์สำนักตรวจราชการและรับเรื่องเล่าร้องทุกข์กระทรวงมหาดไทย กรณีสืบเนื่องมาจากตำรวจจังหวัดอุดรธานีตั้งด่าน แล้วก็ผมมาตามล่าหาความยุติธรรมครับได้เข้ามาแล้วก็สิยื่นหนังสือ กับเจ้าหน้าที่มาท่านเที่ยงพอดี เจ้าหน้าที่กับอนุเคราะห์เที่ยงเพิ่นกันเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นมาลงเลขลับเดี๋ยวให้เอาไปยื่นเพิ่นพอดีเอาเชิญเข้ามาข้างในเลยครับตามผมมา นี่เป็นบรรยากาศภายในศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยกรุงเทพมหานคร นะครับพามาเบิ่งบรรยากาศ เพราะเป็นยังครับ การเฮ็ดหน้าที่ของภาคประชาชนผมกับเฮ็ดหน้าที่ของผมไป การตรวจสอบมันเป็นสิทธิ์โดยตามรัฐธรรมนูญที่ทุกคนสามารถเฮ็ดได้ผมขอจุดกระแสตรงนี้แหละเชิญนะครับ ลงเลขลับ ลงเลขลับให้แล้วเรียบร้อยครับเอาเข้ามานี่เป็นเลขลับของอ้าวผู้ใดตามเรื่องนี่นี่แล้วครับตามเรื่อง อ่ะเข้ามา ก็บ่เป็นหยังผมก็ยื่นเอกสารตาม ตามสายงานของเพิ่นบ่บ่มีปัญหาอีหยังเพียงแต่ว่า ส่วนการออกมารับเรื่องบ่มารับเรื่องของผู้ใดก็บ่บ่ได้ติดใจตรงนั้นนะครับเพียงแต่ว่า มื้อนี้ไม่ได้มาเฮ็ดหน้าที่นำศาลไปส่วนราชการที่เกี่ยวข้องก็ฝากความหวังไว้กับเพิ่นว่าเพิ่นสิสามารถซอยบรรเทา ซอยบรรเทาซอย เฮ็ดให้เรื่องราวต่างๆที่ไทบ้านเขาสงสัย ที่เครือข่ายของผมและก็ผมสงสัยอยู่ ก็คิดว่าก็ สิบ่น่ามีปัญหาขอบคุณในจำนวนสองล้านคนที่ติดตามผมอยู่ผมเชื่อว่าตรงนี้แหละครับที่เกิดกระแสว่า สามารถ การดำเนินการการสอบสวนหรือว่าการตั้งคณะกรรมการสอบสวน คิดว่าสีหน้าสิ เพิ่นบ่กล้าบ่กล้าสวนกระแสของประชาชนคนสองล้านคนของเฮาดอก ถ้าตรงนี้บ่ขับเคลื่อนอีหยังสิเกิดขึ้น ผมอยากฝากแต่ว่าอีกสามสิบมื้อผมสิมาตาม แต่ว่าต่อไปบ่ได้มาผู้เดียวตอนนี้มาผู้เดียว กับเครือข่ายไงคนสองคนแต่ว่าต่อไปผมบ่ได้มาผู้เดียวผมสิมาเฮาเลยสินัดร่วมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน อยากเบิ่งว่ากระแสการ เรื่องเล่าเพิ่นสิยุติจังไดผมก็อยากรู้คือกันแต่ว่าหน้าที่ของผมคือผมเฮ็ดตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องผมจำนวนสองล้านคน
พี่อยู่ตรงนี้ก็ได้
ผมขอเป็นตัวแทนแล้วก็สิฝากไปถึงส่วนราชการที่เกี่ยวข้องต่างๆที่ผมสิไปอีกสักครู่นึงสิออกเดินทางไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติหลังจากนั้นค่อยเสียไปทำเนียบรัฐบาลไปหาไป หาผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ข้างในนะครับได้เลขรับได้ยังเรียบร้อยแล้วแต่ว่า
พี่เดี๋ยวมันจะมีจุดถ่ายข้างล่างไปถ่ายไหม
อีกสิ่งหนึ่งที่บ่ทันได้ยื่น
จะได้มีเจ้าที่อยู่ตรงนั้นด้วยจะได้มี back background
วางไหนครับ
ไม่พี่ มันมีที่ถ่ายแต่มันจะมี background เป็นศูนย์ดำรงธรรมนะโอเค
อ้าวนี่ผมถ่ายทอดสดเอาอยู่หม่องไหนก็ได้ครับผมก็ยินดีครับ
อันนี้เจ้าที่รับเรื่องแล้วใช่ไหมครับผมมี
จากแล้วเพิ่นผมยื่นไปเพิ่นก็เอาของผมมาเด้
แต่ผมดูให้
เอาตรงไหนก็ได้ครับ
คนบันไดคือบอกมวนแท้เนาะ
โอ้
น้องบัว
ยิ่งเสียครับหนองบัวลำพูครับ
อ๋อครับเจ้าหน้าที่ลงลงรับให้แล้ว
ลงแล้วให้แล้ว
เพิ่นมาตามเรื่องก็ตามนี้
ครับมาตามเรื่องกระตามชีเนาะ
ครับ ครับเดี๋ยวผมมีเอกสารให้ไว้
เอามีเอกสารครับเดี๋ยวจะถ่ายเอกสารอ้าว
ไปแจก บอบอบอตรงนี้ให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 ้เป็นความรู้กัน
มาประชาสัมพันธ์เอาเป็นความรู้แบ่งปันเนี่ยผมผมเมื่อกี้ไปผู้ตรวจการแผ่นดินกับแบ่งปัน
ผม เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันจะมีบอลให้ไทยข้างล่างอยู่เดี๋ยว
มีบองหายทายข้างล่างว่าเป็นยังทายอยู่นี่ก็ได้หรอกครับ
ครับ จะได้เห็นภาพไปทั่วประเทศนำ
โอ้เห็นนี่นี่เห็นบ่นี่
อันนี้มีประโยชน์
อันนี้มีประโยชน์เอาเอาอันนี้เป็นอีหยังบอกให้ฟังเนี่ยนะมาบนบนมีนี่มีประโยชน์เนี่ยเนี่ย
แม่นครับ บอกครับอันนี้เป็นคู่มือสำหรับพวกพี่ที่เฮ็ดงานด้านประชาชนนะ
อ๋อครับ เอาเอาป้องกันเขาขาบ่
บอ
ป้องกันก่อการร้ายนี่เขาขาผมนี่นี่
บอบอกไปอีกแล้วครับบ่แม่นหรอก
นี่ เออพ่อแม่
อันนี้มันคือกฎหมาย
อันนี้เป็นความรู้เรื่องกฎหมายทั่วไปคันผู้ใดมาแล้วเพิ่นสิมาแจกเนี่ยความรู้เรื่องกฎหมายทั่วไปศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยใส่ให้เป็นประโยชน์เพิ่นมารับใส่เฮานั่นล่ะเพิ่นบ่ได้เป็นนายเฮาดอกเพิ่นมารับใส่เฮาเพิ่นกินเงินเดือนภาษีของเฮาเพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องดีๆบ่ต้องมาอยู่นี่
แม่น
ต้องมาเรื่องที่บ่ดีเรื่องที่ได้รับความเดือดร้อนค่อยมา
ขอแสดงความยินดีกับอะไร
เออมาเอามามาก็ขอขอบคุณขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ได้ให้ความสำคัญ
ขอบคุณจอเลย เอาขอบคุณจอเลย ครับอ่าอ่าอันนี้ เดี๋ยวผมให้ไว้ไว้สักสองจุด
ครับนั่นเห็นบ่บอกไปว่ามานี่คนบ้านเดียวกันจังซี่แล้วไปไสนี่คนอีสานอยู่นี่หลายเด้ เว้าจาภาษาอีสานเว้าจาภาษาเกษตรเว้าจาเอาผู้ใดเบิ่งรายการอยู่ตอนกระซอยแช่ๆกันไป
เอาพี่ไปดูข้างล่าง
ต่อไปสิท้ายทอดสดออกจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พี่ครับไปเดี๋ยวผมพาไปข้างล่างด้วยไปถ่ายรูปจะได้สวย
ฮะ เอา
อันนี้ให้ไปให้ไปแจก
เบาเสียงดังไปเสียงดังมากข้าเจ้าสิพาลงข้างล่างว่าซานเดี๋ยว ให้เก็บของเก็บอย่างจังไงอยู่หม้องไหนล่ะข้างล่าง
เนี่ยครับท่าน
นี่ที่ละบ้านนอกผู้ท่อนเขากรุงอาศัยคนกรุงเทพนี่ที่ละมาทำมาหากินอยู่นี่
บอผมไปอยู่ที่หลังที่สะเกตด้วย
เอาศรีสะเกษกันเองไม่ต้องเกรงใจกันไปสุรินทร์ไปต้องกินสุรา อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาเอกสารไว้ก่อนที่นี่ อันผมก็จะได้ยื่นแล้วมันอยู่อยู่ในเอกสารที่ยื่นนะมันจะต้องมีคลิปเสียงมันจะต้องมีคลิปอันนี้นํ
อะไรครับ
อันเอากลับขึ้นมาให้ผมเนี่ยผมจะได้แนบไปนํเด้เนี่ยผมแนบมาแล้วนี่ผมให้เลยผมลงทุน
อ๋อเดี๋ยวผมดึงออกก็ได้เอาล่ะพี่เดี๋ยวเอากลับไปใส่งานต่อ
ลงทุน ผม บ่เป็นหยังแต่ว่าให้ลงว่ามันมีอันนี้นั่นเนี่ยคันมันหายเนี่ยเอาคันมันหายสิเฮ็ดจังไดเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ อันนี้ให้
เอาให้เลยยกให้เลยยกให้เลยเป็น
ให้ ให้กับเจ้าหน้าที่ อ่ะอันนี้ผมให้ก่อน
แลกกันสิ
เอาไว้ แลกกันอันนี้เอาไปให้แจกพี่น้องครับท่านเอาไปเป็นข้อมูลไปให้อ่านให้เจ้าหน้าที่
อัน อันนี้อันนี้ไว้แจกพี่น้องไว้ไว้ไว้แจกลัดเอากลางทางแล้วมื้อนี้สิเมื่อบ้านยัดลัดตีลัดขาลัดเอากลางทาง
ครับ
นี่แหละพี่น้อง คนเฮามาพอคนดีก็มีแต่แนวดีๆแต่ว่าคนที่มาศูนย์ดำรงธรรมบ่มีมีแต่คนทุกข์ฮ้อนทุกข์ใจผมก็ทุกข์ใจเป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้อง ที่ติดตามรายการของผมอยู่ มื้อนี้แต่งตัวโก้ได้มากรุงเทพมันต้องสมศักดิ์ศรี
มาจากไหนมาจากไหน
มา มาแต่หนองบัวลำพูครับ
อ๋อครับ
เอาไปละติ
มีแต่พี่น้องให้เฮาครับ
บ้านเดียวทั้งนั้นบ้านเดียวทั้งนั้น
ไปละ
ว่าให้กินน้ำกินท่าจักหน่อยสิให้จังได
บอสครับมันจะมีชุดข้างล่าง
ติ
ครับผม
โอ้ย
ยังเย็นแอร์เย็นๆล่ะถ่ายรูปงามเลยล่ะ
เอาเอา แม่นมัน เอามันจะมีสัญญาณบ่ล่ะ
มีบอกอีก
ไปไปก่อนไป ก็ให้ไปอันนี้มันเป็นสำนักตรวจ
จะเป็นยังไงบุคุ้มกันลงข้างล่าง
ห้องห้องนั้นห้องโดยตรงเลยครับ
ค่ะ พี่ยังอยู่ไหม
เนี่ย นี่แหละ
ไอ้สุชาติยังอยู่ไหม
ไปครับ
เอาบ่ถือซอยกันแน่ตีที่จังได
มาได้ครับ
สุชาติ
จะเป็นล็อกหัก
สุชาติเดี๋ยวผอสั่งว่าคำสั่งยังไม่ออกให้สุชาติ ไปเซ็นส่งรถ
เดี๋ยวผมถ่ายเครือข่ายผมจะแป๊บหนึ่งกัน
ให้สุชาติ
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างครับเดี๋ยวยืดจุดอันนี้มันจะเป็นสำนักตรวจ
อ๋อ
อ่าในส่วนของศูนย์ธรรมส่วนหนาที่ว่าหลับเวลาพี่น้องมาสิอยู่ข้างหน้าเลยที่มีเจ้าหน้าที่มีหน้ามีจุดบริการอันนี้จะเป็นส่วนข้างหลังเขานะครับ
ครับ ช่วงข้างหลังเขา
อ่าสำนักสำนักผู้ตรวจไม่ใช่ไป
อ๋อ
ครับ
อ้าวกำลังเจ้าหน้าที่เพิ่นกำลังพาไปนี่ศูนย์ดำรงธรรม แล้วแล้วเขียนไว้ว่าศูนย์ดำรงธรรมมารับเรื่องเล่าร้องทุกข์กับมานี่เนาะ
อันนี้จะเป็นส่วนที่เขาไว้
สัญญาณอาจจะขาดหายไป ก็เนื่องจากว่าอยู่ในลิฟต์อ้าวเบิ่งไปเรื่อยๆแล้วกัน คันมีสัญญาณก็ถือว่าโชคดีไปเอา เนี่ยผิดคนบ้านเดียวกันได้ที่ไม่ดีต่อไปนี่บ่แน่นี่เนี่ยอาจจะเป็นผู้วงผู้ว่าก็ได้นี่
ว่าขนาดนั้นครับ
ซื้อซื้อหยังก็ขออนุญาต
อ๋อ
โอ้คุณสุสุกฤต
ครับครับ
สุกฤต ด่วนสูง ด่วนต่ำมาเป็นคุณสุกฤตด่วนสูงเป็นเจ้าหน้าที่ที่อำนวยความสะดวกเอาให้กำลังใจเพิ่นคือกัน
รับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออเพิ่นอำนวยความสะดวกกำลังสิไปลงไปเบิ่งว่าเพิ่นบอกว่าไปอยู่หม่องใดก่อน
อ่าศูนย์ดำรงธรรมที่ว่ารับพี่น้องเวลามาเดือดร้อน
ศูนย์ อ๋อ เวลามาอยู่หม่องใดล่ะ
ครับเดี๋ยวตามมาเลยครับ
เออ นี่เป็นบรรยากาศถ่ายทอดสดๆครับ
พอดีพอดีพอดีช่วงนี้เจ้าหน้าที่เขาไปท่านเขาก็จะอยู่
อ๋อเจ้าหน้าที่ไปกินเขาจะว่าไปท่านเขาต้องไปกินเขา
ไปกินเขาแล้วครับ อันนี้เป็น โน่ครับ ต้น ได้ครับเป็นอายา เป็นสิ่งของ อันนี้ได้รับ
นี่จะให้หายได้นี่
อันนี้ได้รับความเดือดร้อนอย่างไรไหนไม่ยืน
เบิ่งนี้
ใช่ครับผมหยัง
เป็นบรรยากาศถ่ายทอดสดๆกำลังสิไปห้องรับรองของกระทรวง มหาดไทยศูนย์รับเรื่องเล่าร้องทุกข์ครับ ไปกับคุณสุกฤตสุกฤตเนี่ยมาอำนวยความสะดวก
นั่นคือเขาเรียกว่าสวนล่วงหน้า
อ๋อ
ส่วนหน้าเวลาพี่น้องมาปุ๊บ เจอด่านหน้าก่อนเลย
โอ้
แมนมีเรื่องให้เขาสิกล้องก่อน
เอาแต่กี้คือไปพูด อันนี้มา
พอครับจุดหันน่ะเป็นจุดเก็บเอกสาร จัดการเอกสารแต่ว่าเวลารับเรื่องเขาสิรับไปรับไปก่อนเขาสิกรองมาเป็นตัวไหน
อ๋อ เอาเพื่อเพื่อไปส่งไปพูดสัตว์
ใช้แต่ใช้ใช้ไปหา
เอาแต่กี้ไปพูด
บอกบอกอันนี้คือที่แสดงว่าเป็นมา
ได้สองร้อยแล้วก็มีอีก
ต้นแล้ว แต่ตอนเนี้ยเขามีตัวหนา
มาถึงห้องถ้าย่างจากห้องหลอดมาอันนี้ถนนห้องหลอดเรียบห้องหลอดมาเรียบห้องหลอดมานี่เป็นศูนย์ดำรงธรรมแจ๊กี้นี่ไปยุสั้นหาเดี๋ยวนี้เพิ่นบอกว่าเปลี่ยนใหม่ไม่ไม่อยู่ตรงนี้ละเนี่ยไม่ใส่บริการ เอาความทุกข์มาระบายอยู่นี่ผู้ใดมีความทุกข์ร้อนว่าได้รับความเป็นธรรมจากการปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่ของรัฐ เอามายื่น เจ้าหน้าที่ของรัฐข้าราชการของรัฐพนักงานรัฐวิสาหกิจเอาเพิ่นเชิญมาทางในแอร์เย็น
อันนี้ นี่หัวหน้าหัวหน้าที่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ควบคุมนี้ครับ
มาช่วงดีพอดีพักเที่ยงพอดีครับอันนี้เป็นศูนย์บริการประชาชน พี่น้องครับภาษีมามีเรื่องเล่าทุกคนใจอีหยังเอานี่มาเบิ่งศาลาบำบัดทุกบำรุงสุข นี่ละ ขันมีสุขยามา ขันมีทุกข์คอยมาเอาความทุกข์มาแบ่งปันให้เพิ่น ขอเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนในการเปลี่ยนแปลงองค์กรปฏิรูป ตำรวจ พี่น้องครับเขาต้องซอยกันถึงเวลาแล้วอ่ะผมสิท้ายทอดสดให้เบิ่งบรรยากาศนี่เป็นสถานที่รับเรื่องเล่าอ่ะผู้ใดมายื่นมายื่นเรื่องเล่ามาขอเอกสารต่างๆเพิ่นจัดตั้งขึ้นมาเพื่อรับเรื่องเล่าร้องทุกข์ของเฮาโดยเฉพาะจังหวัดใดก็สิมีเจ้าหน้าที่จังหวัดนั้นๆและก็ส่งไปตามจังหวัดต่างๆ ตามข้อมูล ขอได้รับความขอบคุณครับจากผมนายเกรียงไกร ไทยอ่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ